บรรยากาศฐานอุตสาหกรรมเก่าของมณฑลจี๋หลินทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ทำให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี บริษัทรถไฟฉางชุนของบริษัทรถไฟแห่งประเทศจีน เป็นผู้มีส่วนร่วมสำคัญของการผลิตรถไฟความเร็วสูงของจีน ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงของจีน จางเจียโข่ว โอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง หรือจะเป็นเอเชียนเกมหางโจวครั้งที่ สิบเก้า นวัตกรรมทางเทคโนโลยีของบริษัททำให้รถไฟความเร็วสูงของจีนติดระบบนำหน้าของโลก ขณะที่การสำรวจทางอวกาศของทีมนักวิทยาศาสตร์ของมณฑลจี๋หลิน ได้วิจัยคลื่นรังสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรังสี X อี ยู วี และ ยู วี บี ซี ที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า เพื่อใช้ในการพยากรณ์ทางอวกาศ โดยทางเทคโนโลยีทางอวกาศนั้นได้ประยุกต์ใช้ในหลายด้าน เช่น การผลิตดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา การสำรวจดวงจันทร์ ภารกิจฉางเอ๋อหก หรือทำให้ดาวเทียมมีน้ำหนักเบาลง และสามารถผลิตได้จำนวนมาก